ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาไป Nether นะครับผมนะจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะ มา ก็บอกไว้แล้วว่าจะไป Nether เราก็ต้องไปจริงๆนะ มันเอาเหล็กเก็บก่อน เหล็กมีทั้งเยอะตั้งแยะโอ้โหเนี่ย เหล็กมีเยอะมากแล้ววันนี้เนี่ยโอ้ ตกเลย แล้ววันนี้เนี่ยผมก็คือเมื่อวานเนี่ยเหมือนผมเจอว่าซอมบี้ NPC ด้วยนะก็จะกะคิดว่าจะรักษา ซอมบี้ NPC เพื่อเอาไปทำ แร่ไม่ใช่ที่ฟาร์มเหล็กนะ ฟาร์มเหล็กอัตโนมัติ มัน respawn หายไปแล้ว โอ้ยเหี้ย respawn หายไปแล้วอะ น้ำไม่ได้เอามา เพราะว่าน้ำเนี่ยไม่สำคัญนะตอนนี้ ฟุบฟุบฟุบเพราะว่าใน Nether เนี่ยใช้น้ำไม่ได้ เกือบไปแล้ว มา เตรียมพร้อมสู้ กูถือดาบเลย กูถือดาบเลย โอเคที่ไม่ได้เลวก็ดีแล้วกูก็มาเกิดใต้ดินอีกโอ้โหย ไอสัตว์เกิดมาทำไมว่าใต้ดินเหี้ย แต่เหมือนข้างบนนี้เนี่ยจะเป็นรีวินที่ผมชอบนะ โอ้แหลกใช้ได้เลย เฮ้ยแป๊บเอ้ยได้ด้วย มันต้องอย่างนี้ดิ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โหทุกคน เกือบเดท งั้นกูขุดเลยข้างบนดีกว่า โอ้จะเจออะไร ลาวาลาวา ลาวา คือลาวาในนรกเนี่ยมันจะ ไหลเร็วกว่าลาวาใน คือไงล่ะ จะอธิบายยังไงเดี๋ยวคือเวลาลาวาอยู่ในนรกเนี่ย เวลาลาวาอยู่ในนรกมันจะแบบว่า คือเคลื่อนไหวเร็วกว่าลาวาปกติใน อันนั้นนะในโลกนะในโลกปกติของเรา ก็เลยจำเป็นที่ต้องระวังนะทุกคนเด็กดีเด็กดี ท้อสักหน่อย ไปต่อเรื่อยๆกูเจอเหล็กคนเจอเหล็ก ไม่ใช่เจอทอง <laughs> ไอ้เหี้ยเจอเหล็กโอ้ยบ้าเหล็กที่ไหนมีที่นรกวะ ผมว่ากูคงไม่เจอตัวเชี่ยอะไรอะ เพราะตอนนี้กูเสียวมากเลย อีกทีเดียว อีกที อีกที โป๊ไหมไม่โป๊อ่ะอีกทีโป๊ไหม เฮ้ยได้ยินเสียงแก๊สอยู่ใกล้ๆแน่ นั่นไงกูว่าแล้วเฮีย ปักท้อไปก่อน มาไป โอเคตรงนี้ปลอดภัยโอเคเราเช็คดูแล้วว่ามันปลอดภัยนะครับทุกคน มันปลอดภัยนะมันปลอดภัย ปุ๊บปิดไว้ที่บล็อก Nether เลย ซัมเมียปูเอเอวะกะวะกะเอเอเอซัมเมียนาสักกะเลวะ ร้องเพลงกับพี่อะไรวะ อะไร อุ้ยไอ้บ้า ลูกธนูไม่มีโอ้ย เดี๋ยวเราต้องเอาลูกธนูเนี่ยไปใส่แก๊สด้วยนะครับทุกคน แต่ว่า ตกอีกอาหารกูมีกูไม่กินเหรอ เจริญปอนญาติโยม ไปต่อ เราต้องเอาทอสเพิ่มเราต้องเอาส้นตีนอะไรเพิ่มเราต้อง เอา pickaxe เพิ่มเหล็กมีอยู่ เหล็กมีอยู่จำได้แต่ว่าส่วนใหญ่อันที่ไม่เผาจำได้ นะ ที่ Nether ค่อนข้างเหล็กใช้ได้เลยคือ แล้วยิงกูจะสู้ยังไงวะ ถามจริง คือ วันนี้เราน่าจะไปเอาเบสกันนะใช่ชื่อนั้นปะวะ เบสปะวะ จำไม่ได้วะ คือมันก็มีนะที่เอาไว้ทำแบบว่าพวกของ อะไรอย่างเงี้ยโอ้ นักเก็ตมีเพียบเลยปะ ใส่ไว้อย่างนี้เลย ทำชุดเกราะพวกทอง ทำไว้ ก็เผื่อเวลาเราแบบว่า คือชุดเกราะทองมันพังง่ายอยู่แล้วไง ผมพูดถูกไหมก็ชุดเกราะทองมันพังง่าย แล้วก็ต้องบอกว่าคือไงล่ะ เก็บของไว้ สมเมียปุเปเปอะไรมาแค่นี้พอ แป๊บนึง pickaxe กู เยอะแล้วคุณจะทำยังไง เดี๋ยวผมคงต้องแบบว่า มา เดี๋ยวนะ ตรงนี้โล่งขึ้นเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะมาทำแบบว่าพวกฟาร์มนะ ฟาร์มข้าวอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีนะเพราะว่าตรงนี้มันโล่งแล้วนะก็ควรจะทำฟาร์มข้าวเอาไว้นะครับทุกคน ไปนี้เถอะแป๊บๆก็ ตัดแค่นี้ไม่พอ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็หาว่าเฮ้ยทำไมพี่บีถึงตัดไม้ไม่หมด กูขี้เกียจตัด <laughs> มันตัดช้า มันเสียเวลาคือเข้าใจปะคือทุกคนเป็นเหมือนผมป่ะเวลาเล่น Minecraft เนี่ยจะขี้เกียจตัดไม้มาก ไม่รู้เป็นไร แล้วกูจะคราฟสติ๊กมาเพื่อเยอะอะไรอย่างนี้ ไป เพียงแค่นี้เราก็จะได้ pickaxe ไม้ไม่ใช่ pickaxe เหล็ก แล้วเอาของจากนรกเก็บก่อน เอาของที่ได้จากนรกนะเก็บ ไม้เอาไว้สร้างโต๊ะคราฟได้เวลาเจออะไร เดี๋ยวลงเฮ้ยแป๊บ กูลืมอะไรตลอดเลยวะเนี่ยโอ้ จะทำดีไหมวะ ไปดู <coughs> พี่ดาบกู damage แรงเลยเหรอ โอ้เฮ้ยทีเดียวเอง เดี๋ยวผมคงต้องให้ อาหารหมาเอ้ยไม่ใช่ อันนี้ เอ้ยอันนี้ได้เอ้ยอันนี้ได้เอา เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยได้ป่ะ น่าอยู่นะได้อยู่นะผลผลิตที่เราทำมา ผลผลิตเรา ผลผลิตโอเคก็ของมันก็แค่นี้นะแต่ว่า นี่ มานี่พวกมึงสองตัว ปีกันซะพวกมึง ไปเถอะไป มาดูได้แล้ว โอ้แม่งไม่โดนนะเย็ดเคไป จะทำให้มันยุ่งยากทำไมวะแค่นี้โอ้ ไปเหมือนว่าถ่วงเวลาคนดูอ่ะกูนี่ โอ้ยเฮียลืมใส่โอเคนอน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  โอ้ยคนดูเขางงว่าโอ้ยเฮียพี่เมื่อไหร่มึงจะไปวะ โอ้ย กูก็สงสัยตัวเองเหมือนกันว่าเมื่อไหร่กูจะไป แล้วกูก็ต้องทำท้ออีกโอ้ย เฮียอะไรเนี่ยอะไรนักหนาวะเนี่ย เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราได้ทุกอย่างกันแล้วกันนะครับผม เอาละครับทุกคนผมกลับมาแล้วก็นะน่าจะเสร็จแล้วแหละนะไหนดูซิโอเคเสร็จแล้วก็มาทำทอสกันนะ เกือบโง่เกือบลืมเกือบโง่แล้ว เกือบลืมเกือบลืมเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ปั๊บ มันก็ได้น้อยอ่ะคือก็20ช่าง เพราะเราก็ไม่ได้ลงแบบว่าพวก Nether เยอะอยู่แล้ว <coughs> ขอไอหน่อยโควิดก็เหี้ยแล้ว ไป ลง Nether กันอะ ไป Nether กัน ทุกคนเห็นอะไรปะ ทุกคนอาจจะไม่เห็น อะไรกันอะ เฮ้ยทำไมกูตกแล้วไม่เสียเลือดอะ หรือว่าบันไดมันไปโดนพอดีน่าจะบันไดไปโดนพอดีมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยทางที่กูไปออนไงอยู่นี่ มืดว่ะ ปึ๊บ แล้วอย่างนี้กูต้องขุดไกลขนาดไหนวะ ขุดไกลที่สุดที่กูจะทำได้แถวเนี้ยโอ้โห ได้ยินเสียง ใกล้ๆกูคน กูว่าขุดมั่วไปเลย เพราะมันขุดเร็วมาก มืดก็มืด โอ้โหเชี่ย เอออันนั้นทางออกไหม เย้ทางออกด้วย โอ้ยเหี้ยไม่ใช่ทางออกอีกโอ้ยเย็ดแค่ นี่มันก็แค่ทางโง่ๆ อ้าวแล้วกูจะมาทำไมวะเนี่ย กูมาหาเบสไม่ใช่แบบว่า คือกูมาหาทางออกอะเออ ตอนนี้กูมาหาทางออกอะ กูต้องออกไปจากที่นี่แล้วก็ต้องไปปราสาท ขุดขึ้นข้างบนแม่งไอ้เหี้ยแค่ อู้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 ไอ้เหี้ยอู้ไอ้เหี้ย โอ้ยมีแต่ลาวา โอ้ยกูไปที่อื่นก่อน โอเคทุกคน คิดว่าผมมาตรงนี้ดีกว่า นี่แม่งทะลุมาที่เดิมอ่ะ กูเก็บไอ้หินเวนนี่ก็ได้ โอ้โหชิบหาย ไอ้เปรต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  แมวแมว โอเคโอเค รอดรอดรอด รอดว่ะทุกคนครั้งนี้รอดว่ะ เกือบตายเหี้ย โอ้โหเหี้ยเกือบตาย เฮ้ยกูจะไปไหนได้เนี่ยโอ้โห ว่ากูคงต้องไปทางนู้นอย่างเดียว ไปหาทางออกกัน ทางออก ทางนี้น่าจะไม่มีลาวาผมขอละขอสักทางหนึ่งที่ไม่มีลาวา นะขอร้องไอ้เหี้ยไม่มีลาวาไม่มีลาวา แต่เหมือนน่าจะมี อีกแน่เลย เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีใช่ไหม ขอไม่มีลาวา กูเพ้อฝันไปเองกูเพ้อฝันไปเองกูเพ้อฝันไปเองเพ้อฝันไปเอง โอ้ยเหี้ย เร็วมากดูดิ โหทุกคน แล้วอย่างนี้เราจะออกไงอะ ผมรู้ว่าเราต้องไปทางตรงเดียว โหเหี้ย แล้วมึงจะให้กูออกตรงไหน ถามจริง ไอ้เหี้ยแม่งมีไหม โอ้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  โอ้เหี้ย โอ้ย ตายแล้ว โอ้ยเหี้ยติดนานด้วยอ่ะ นี่ชิบหายแล้ว ทำไงดีอะ นี่ตรงนี้มีลาวา ถ้าตรงนี้มีลาวาก็อุดแม่งเขาสิ ปุ๊บ มาเป็นไงเป็นกันวะ ตายคือตาย อะ ตายคือตายคือแบบว่าถ้ากูตายตัวเปล่าคือกูไม่ว่าเลยเว้ยแต่ว่านี่คือของมาด้วยของมันมาแต่ว่า เหี้ยหาทางออกไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ แล้วกูจะมาเนาะเฮ้ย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  ไอ้เปรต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 เลย เกือบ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 โอเคโอเคโอเค ตั้งสติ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  โอเคโอเค นี่ก็ โอเคโอเคข้างบนข้างบนมีลาวาข้างบนมีลาวา ข้างบนมีลาวาก็ต้องไปอีกทิศหนึ่ง เราต้องไปอีกทิศหนึ่งนะทุกคน ทิศนี้ คือแบบว่าคือโอ้ยเฮีย แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย คือแม่งไปไม่ได้เลยสักทางอ่ะมากูคงต้องขุดทางตรงใช่ไหม โอเคแล้วก็มาตรงนี้ โอเคโอเค โอเคโอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วนี่กูทำไงเดี๋ยว ไงกูทำไง โอเคขุดตรงนี้ กูนี่เหนื่อยใจกับมึงจริงๆไอ้เหี้ย กูขุดเป็นรูหนูด้วยโอ้เหี้ยแล้ว ทางกลับบ้านกูอยู่ไหนอ๋อเนี่ย ทางกลับบ้านกูเป็นอย่างงี้วะ ทำไมว่ามันทะลักออกมา ไอ้สัตว์เอ้ย แม่งแย่ทุกคน การมานรกครั้งนี้คือผมผิดหวังมาก คือการมานรกอะคือแบบว่าไอ้เหี้ยมีแต่ลาวาไอ้สัตว์แล้วมึงจะให้กูขุดเหี้ยอะไรอะ ไอ้เหี้ยถามกูดิโอ้ยชีวิตเออ ไปไปไปกลับบ้านกันก่อน โอเคตรงนู้นยังมี การมานรก โอ้เด้อ บัก Ender บัก Ender แม่งไม่ได้นะน่ะโอ้โห กูอุตส่าห์ฆ่าบัก Ender กูแม่งไม่ได้นะน่ะ Ender Pearl อ่ะเออ หรือว่ากูได้วะไม่ได้ก็ ไอ้บัก Ender เอ้ย ที่เวลากี่นาทีโอ้แค่19 นาทีโอ้ ไปต่อ โอ้ยโคตรแย่ทุกคน คืออุตส่าห์จะเจอทางออกแต่แม่งมีลาวากั้นไว้ โอ้โหแล้ว pickaxe ก็ดันมาพังเออ ชีวิต แค่โดนทำร้าย ไปนอน แล้วค่อยไปตายเหี้ย เพราะว่าคือถามจริงเหรอจะให้กูเล่นไปถึงไหนวะคือว่าไอ้แต่ให้กูเล่นลำบากอะ ไปนอน คือให้กูไปเกิดตรงที่บอกว่ามันกว้างๆไม่ได้เหรอ หรือยังไงมันเป็นยังไง เฮ้ยแต่ว่าของเราได้มาเยอะมากเลย ทั้งแร่ทั้งอะไรโอ้โห โคตรเยอะเขาบอก ท้องฟ้าแจ่มใส เห็นแล้วชื่นใจ แล้วกูจะมาทำอะไรพูดภาคเกียอยู่เนี่ยมา มา ขอ แค่นี้เดี๋ยวกลับมาบ้านเดี๋ยว โอเค ไม่ใช่ ปรับ เอาละแค่นี้พอ ไปต่อ กูก็ต้องวนวักไปอย่างเงี้ยโอ้เนี่ย ไรชีวิตชิบหายเลยเปรตเมื่อไรกูจะได้ออกไป จากหลุมโง่ๆ ทุกคนเคยเป็นเหมือนกันไหมคือว่า แม่งมาเกิดอยู่ที่เหี้ยๆใน Nether ไอ้สัส โอ้โหเหี้ย หลอดอาหารมันก็ลดเร็วเกินไอ้บ้า อาหารกูจะหมดอยู่แล้วเนี่ย โอเคสเต็ปดีมา โอเคฟุบไป อันนี้กูเข้า Nether เยอะมากเลย โอ้โห คือแบบโอ้โหเฮียคือกูต้องมาเจอเฮียอะไรเนี่ยโอ้โห ทางหนีที่หนีทางออกที่ไม่มีทางออกเนี่ย หลุมที่ไม่มีทางออกไอ้เหี้ย กูมาทำไมวะเฮีย Nether เนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ย มา โอ้โหเชื่อนั่น นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงไอ้เหี้ยนั่นไง นั่นไงไอ้สัสนั่นไงว่า แป๊บนึงแป๊บนึงผมคิดว่า เราต้องมีทางแก้ว่ะ เราต้องมีทางแก้ทุกคน ถ้าทางนี้เป็นลาวา เฮ้ยแบบเฮ้ยเราสามารถอุดได้เหรอ อุดได้อุดได้ไหม ถ้าเราอุดได้นี่จบเลยนะทุกอย่างจบ เหมือนจะอุดได้ครับ ได้ ไปแล้ว โอ้ย หนีดิอ่ะหนีหนีหนีไอ้สัตว์ โอ้โหโอ้โหแบบชิบหายอะ ตายกูตายกูตายอย่างงี้แหละกูตายอย่างงี้ โอ้ เอาเชี่ยมาบักเชี่ยเนี่ย เฮ้ยโชคแต่ว่าเราโชคดีนะเพราะว่าเรามีของสำรองไว้ เฮ้ยแต่ของในตัวหายหมดเลย แต่โชคดีเรามีชุดเกราะสำรองอยู่กูว่าแล้วมันต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเว้ย กูว่าแล้วมันต้องมีแบบว่าไอ้เหี้ยมันต้องมีอย่างนี้ไอ้ไรกูว่าแล้วกูว่าแล้ว เสียดายทองชิบหายไอ้เหี้ย คือแบบ <coughs> คือมึงไม่ให้กูมีทางออกเลยอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย นรก <sighs> คือว่า คือจะพูดยังไงอะไอ้เหี้ยคือแม่งไม่มีทางออกไอ้กูไอ้บ้าเอ้ย fuck India fuck a student ไอ้เหี้ย เออกูตาย แอปเปิลทองคงต้องใช้แล้วสินะ เออคงต้องใช้แอปเปิลทองอะ แล้วมีเหี้ยอะไรที่กูต้องใช้อีก ทองดูทองยังไม่ใช้มั้ง เอ้ยทองต้องใช้ ทองต้องใช้ด้วย มามันไปอยู่ในกล่อง ไปอยู่ในกล่อง คราฟของ กางเกงมา ฟืบ ฟืบใส่สิ มาครั้งนี้กูเอาจริงนะครั้งนี้กูจะบอกว่า คือยังไงอะไอ้เหี้ยคือแม่งเล่นยากเหี้ยเลยอะ จะพูดยังไงอะไอ้เหี้ยคือแม่งเล่นยากเกินมึง เหี้ย แล้วอย่างนี้กูจะไปยังไงอะไอ้เหี้ยของกูไปหมดเลย มึงมองหาเรื่องหรอกให้ก่อนมีคนนะเหี้ยคนเขาลงขึ้นอยู่ อะไรอะไร ไอ้แก่หน้าโง่ มานี่ ไอ้บ้า ช่างมัน โอ้ทุกคนคือแบบว่า ของหายหมดเลยอะ คือแม่งโคตรเหี้ยเลยอย่างนี้แม่งก็ต้องใช้เป็นของเหี้ยเสียของเนี่ยไอ้เหี้ยกู ไปทำแห้วอะไรตรงนั้นวะไอ้บ้า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับผมด้วยนะครับผมแล้ว กูไม่อยากไป Nether แล้วอ่ะคือ เหี้ยไม่ต้องจบเกมแม่งเลยเหี้ย ช่างแม่งเลยเหี้ยคือไอ้สัส เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ